สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับคนตกปลาปราจีนบุรี channel เหมือนเดิมนะครับผม ออกมาหาตกปลาหมายธรรมชาติครับหมายหนองๆหมายคลองนะครับ กับกบยางไอ้ย่องร้านอปราจีนฟิชชิ่งนะครับผม เดี๋ยวมาตามดูกันครับว่าจะมีผลงานไหมนะครับผม หลังฝนตกนะครับ โอ้ยดีครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับผม กัดกบยางไอ้ย่องนะครับร้านอปราจีนฟิชชิ่งนะครับ โอ้ย นี่ครับ กัดไอ้ย่องนะครับสีดำนะครับแต้มแรกมาแล้วครับผม เต็มปากเลยครับ ไม่โดน กัดไม่โดนครับ
Oh no!
โดนครับ โดนครับ กุ้งออกมากัดแบบนี้ก็โดนสิครับ ให้สวยนะครับกัดไอ้ย่องเอาไปเต็มปากเลยครับผม นี่ครับเต็มคำนะครับไอ้ย่องครับ ร้านออปจีนฟิชชิ่งนะครับผม กัดอยู่หลายทีนะครับตัวนี้ครับพอมันกัดปุ๊บกัดไม่โดนผมก็หันไปตีทางอื่นแทนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับกบอครับ ไอ้ย่องนะครับร้านอปจีนฟิชชิ่งนะครับผม ขอบคุณครับโอเคครับเดี๋ยวไปตามชมกันต่อครับผมมันจะมีผลงานเพิ่มอีกไหมนะครับผม นี่ครับมาอีกหนึ่งแต้มครับจังหวะวัดไม่ได้ถ่ายไว้นะครับผม ไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ กัดไอ้ย่องนะครับกัดเข้าไปเต็มคำเลยครับผม นี่ครับ นี่ครับไซส์สวยเลยนะครับตัวนี้ครับ กัดกบยางร้านออฟิชชิ่งปลาจีนนะครับผม ร้านออปลาจีนฟิชชิ่งนะครับ กับไอ้ย่องนะครับผม นี่ครับหมายเป็นหลอดเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ยังมีอีกตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองตีตื้อดูนะครับผม โอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวตามชมกันครับว่าจะมีผลงานเพิ่มอีกไหมนะครับผม อุ้ย โอ้เสียดายครับ ปลาดึงสวนไปเลยครับตะกี้นี้มันค้างหญ้าครับ ไม่ทันได้วัดมันครับ โดนไหมไม่โดนครับ กัดไม่โดนครับ